สวัสดีครับ หาอยู่หากินถิ่นราษีครับมื้อนี้ก็พามาใส่ลอบซิ่งกบนะครับ ออกมาตั้งแต่บ่ายสี่โมงครึ่งนะครับ พอดี ผู้เฒ่าคนมาใส่หม่องน้ำมันเหมิดนะครับ ผมก็เลยได้ยันรถนะครับ ไปส่งเพิ่นก็ตอนนี้กับเวลาหาโมงครึ่งนะครับก็ถือว่าซอยเหลือเพิ่นนะครับเพิ่นมาสองคนนะครับ ผู้หนึ่งก็ขึ้นรถผมนะครับ อีกผู้หนึ่งก็ขับรถนะครับ ก็ส่งเพิ่นไปเติมน้ำมันนะครับ ไก่นะครับอยู่นี่ถ้าเพิ่นสุกนี่ก็พุละทุ่มหนึงจักสีหอดหมู่บ้านหมดนะครับเพราะว่าเป็นปลาเป็นหยังนะครับ ก็เป็นเหยื่อปลาซับผสมกะปินะครับ ใส่ลอบซิ่งกบ ลอบซิ่งกบที่ผมซื้อมาผมสิได้มามัดมุมใหม่นะครับ มัดมุมเพิ่มนะครับ เพราะว่ากบใหญ่ยันออกได้นะครับเฮ็ดให้ง่าพังนะครับ มัดเพื่อความแข็งแรงนะครับ ก็เอาเขามาให้น้องหมาสี่โตนะครับ แต่ว่าบ่เห็นนะครับจักแลนไปทางใดบุครับยังหน่อยๆอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าผมใส่รอบแล้วผมเห็นผมก็จะได้เอาเข่าให้นะครับ ผมแบ่งมาจากไอ้อ้ายนะครับ แบ่งมาจากพันโคนะครับ ครับผมบ่เป็นการเสียเวลาครับ ใส่ลอบซิ่งกบน้ำกันครับ ครับก็สิใส่ตามปลานี่นะครับหมองได้น้ำขอนนะครับ ครับเลาะใส่หาหมองใส่นะครับ ถือว่าใส่ซุ่มนะครับ ก็เอินใส่ซุ่มนะครับ หมายใดสิมีกบบ่มีกบนะครับ อากาศเย็นนะครับแต่ยุ่งก็หลายหลาย หาอยู่หากินบ้านเฮาครับ เสียงนกไก่หน้านะครับ ครับก็สิใส่อยู่ลักษณะอังสีนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะครับ ครับได้เวลา ยามรอบกบ เก็บกู้รอบกบน้ำกันนะครับ มาลุ้นน้ำกันครับว่าสิหมานบ่หมานนะครับสิพ่อได้ออมพ่อได้ปนบ่นะครับ ครับบรรยากาศตอนเช้าครับ วันนี้ก็มาคือเก่านะครับค่อยๆพาลูกๆขี่รถมานำครับ อ้วนอ่านพันโคนะครับยายากระแลกนะครับ ล่วงเข่ากำลังแลนมากนะครับล่วงเข่าเจ็บขานะครับ เข่าหลุดน้ำกันครับ ผมใส่ไปหมองหน้าเกี่ยวเข่าออกนะครับ อยู่ในป่านี่แหละครับ เป็นตะมีกบอยู่นะครับเพราะว่า เบื้องหลังแหลกสิเข่าว่าเข่านะครับ เขาเนาะพี่น้องเอ้ย บัวเขาครับมีแต่มดแดงแต่ว่ามีห้อยกบอยู่เลยครับ หลังนี่บัวเขาครับ พันโค <laughs> ครับ หลังที่สองนะครับ เขาเนาะครับ อืมมาหนึ่งแต้มนะครับหลังที่สอง ครับตัวงามนะครับกบ นี่ครับ ตัวซ้ำสามนิ้วนะครับ ก็ค่อนข้างมาคำนะครับหา หมายใส่ก็ ยากในจักหน่อยครับ เพราะว่าต้องซอยเพิ่นนะครับรถเพิ่นน้ำมันหมด ซอย อ่ายันรถเพิ่นให้ไปเติมน้ำมันในหมู่บ้านนะครับ ซอยกันนะครับผู้เฒ่า ครับหลังนี้ เป็นจังไดครับ หลังนี่เขาแต้มหนึ่งนะครับ ครับ โอ้ย ยังระยะยา ครับ เดี๋ยวมาสองแต้มแล้วครับ ครับ เขามาหอดอีกหมายนะครับ <coughs> สิมีแต้มบ่ครับ กบปลากบท่ามนะครับ อืมเขามาแต้มหนึ่งนะครับ หลังนี่ นี่ครับ ครับ ครับ <laughs> หาอยู่หากินบ้านเฮานะครับ ลุ้นกันว่าสิเป็นจังไดนะครับ หลังนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปข้างในอีก ประมาณสามหลังนะครับ อืม มีห้อยกบอยู่เลยครับ อืม ห้อยตีนกบแต่บ่เข่านะครับ นี่ นี่เป็นห้อยตีนกบนะครับ บ่เข่านะครับ ช่วงนี้ปลาเค็งน้อยหายากนะครับ ผมจะได้ยักเบ็ดใหม่นะครับ หลังนี่ก็บ่เข่านะครับ เป็นตะมี่จนว่าครับกบ นี่มองนี่ผมใส่เบ็ดแล้วนะครับปลาบ่ขึ้นเลยครับหอมนี่ นี่ก็เป็นอีกหอมหนึ่งนะครับ ที่ปลาขึ้น ผมใส่แล้วผมบ่ได้จักโตนะครับ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ถือแต่งูนะครับ ลุ่นกันหลังสิเขาบ่เขานะครับ อืมหลังนี้มาหนึ่งแต้มนะครับ กินเหยื่อหมดนะครับ ตัวกำลังงามๆเลยครับ พอได้พัดพอได้ออมอยู่ครับ อ่ารอบก็ยังเหลือหลายนะครับ อีกหลังหนึ่งครับ สิเข่าปะเนาะ อู้ หลังนี้ หลังนี้เข่าสองเลยครับ ตัวงามเลยครับ ถือกบใหญ่กัดป่ะครับกบหน่อยตัวนี้ กบหน่อยได้ครับสามนิ้วได้ครับ นี่ตรงใส่น้ำมุมมุมมึงสีนะครับจังสีเข่า ใส่โล่งหลายก็บ่เขานะครับนี่เป็นมุมนะครับ หล่อปลานะครับ เพราะว่าผม ไอ มาใส่คำโผดนะครับ ครับ รอบแปดหลังเลยจักโตนะครับ ยังเหลืออีกสิบสองหลังนะครับ เขาแน่บ่เขาแน่นะครับ ครับหนึ่งแต้มนะครับ หลังนี้บ่เขานะครับ หลังนี้ก็ไม่เข้านะครับแต่ว่าหลังอยู่นี่เป็นตะเข่าจะเนาะครับห้อยตีนกบบักใหญ่นะครับ แต่บ่เข่านะครับ หลังนี้โตงามนะครับ บังครับ สองแต้มนะครับ ครับสามแต้มนะครับ พ่อได้อยู่พ่อได้กินอยู่ครับ สี่แต้มนะครับ หลังนี่เขาสองโตนะครับ นี่แต่กบใหญ่ๆงามๆนะครับ นี่ครับ รุ่นสามนิ้วนะครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้ใหญ่ใหญ่มาแหน่นะครับ ออกจากรอบก็ได้พี่น้องเลยตัวใหญ่ ครับผม ตัวนี้รุ่นใหญ่มาแน่นะครับ ครับก็ถือว่าหมานอยู่ครับยังบ่หมดนะครับรุ่นกระตอครับ จะได้ล่างรอบไปนะครับใส่กระสอบไป ยังละอ้วน เด็กชายอ้วน ครับตะเวนกำลังขึ้นนะครับ เข้ารุ่นกันต่อนะครับ เหลืออีกสิบสองหลังนะครับ หลังนี่สิเข่าบ่ครับ อู้หลังนี่ก็มีครับหนึ่งแต้มนะครับ นี่ครับ ตัวงามๆเลยครับรุ่นสามนิ้วนะครับ นี่ครับ กบปีนี้ก็ถือว่าหลายนะครับ มองนี้ ผมไม่ได้ใส่ไว้นะครับพี่ผมเขามาใส่ไว้ในผีครับ เป็นจังไดนะครับหลังนี้ หลังนี้ก็เข่าคือกันนะครับ เขามาหนึ่งแต้มนะครับ นี่ครับ ครับตัวงามเลยครับ โคลีผ่านโขนะครับบินไปแล้ว นกแต่แต่แวด แต่ว่าเดี๋ยวไล่นี่ไล่เอาจนว่านะครับผ่านโข ครับลุ่นกันต่อครับ ใส่ไว้ <coughs> หลังหนึ่งนะครับอยู่นี่ โอ้โอ้ เป็นจังไดนะครับ เขา แน่บ่เขาแน่นะครับเป็นเรื่อง ปกตินะครับหาอยู่หากิน หลังนี่บ่เขานะครับ ปูมันหนีบกินเนื้อนะครับมีแต่ห้อยตีนปูครับ กบโตดวังหันนะครับฟังปุ่น ครับเดี๋ยวไปรุ่นฟังตรงขามนะครับ ครับ ขามาอีกฝั่งนะครับ เป็นจังใดครับฝั่งนี้ ใช่ละหลอบผม หลอบขึ้นยกสูงเลยครับ อืมกระปู ทั้งกระปูทั้งห้อยกบนะครับ แต่ว่าเต้นออกได้เพราะครับนี่ บ่น่าสิออกได้นะครับ กระปูกินเหยื่อหมดนะครับ ลุ้นกันต่อครับ ผมยังแปลกอยู่ผมเสียบไว้สแนนนี้คือยกขึ้นสูงนะครับ หลอบผม ดุดคางกินบ่ครับกบ นะ นี่ห้อยตีนกบเลยครับนี่นี่จังสีนี่ครับ อืมออกได้อีหลีครับ นี่มีกบเลยครับ นี่มีแต่ห้อยตีนเลย โอ้ย คือเป็นจังซานเบิ่งแม่งตัวขูดเขายังคักครับ ลุ้นกันต่อครับ ครับพลาดไป สามสี่หลังแล้วครับ หลังนี้บ่พลาดนะครับ ครับ นี่ครับกบโตงามเลยครับ ครับเก็บรุ่นกันต่อนะครับ ครับเขาอีกจุดอีกหมายนะครับ กบหาทางเขาบ่ได้บ่ครับดุดข้างใต้นะครับ กระปูก็เล่นเหยื่อนะครับ ครับใส่เดือนใหญ่กำลังไต่ครับเดี๋ยวเก็บเลยครับใส่กระสอบ เพื่อเดี๋ยวมาใส่เบ็ดกบมือแรกนะครับ สิลองมาใส่เบ็ดกบเบิ่งนะครับ ว่าสิเป็นจังไดนะครับ แต่ว่าผมคิดว่ากบหลายนะครับอยู่นี่ เป็นจังไดครับหลังนี่ ครับบ่มีจักแต้มนะครับ ครับลุ้นกันต่อครับ หลังนี้เป็นยังไงนะครับ หลังนี้มีหนึ่งแต้มนะครับ นี่ครับ นี่ครับมีแต่กบโตงามเลยครับ ครับเดี๋ยวใส่สอบกันนะครับ ครับลุ้นกันต่อนะครับ ยังเหลืออีกประมาณสามหลังสี่หลังนะครับ ยังพอได้ลุ้นกันต่อนะครับ นี่ก็เป็นห้อมป่านะครับ น้ำสไลด์ลงข้อมูลนะครับ เป็นจังไดครับหลังนี้ โอ้มีกบหน่อยเข่าตัวหนึ่งนะครับ ครับก็ถือว่าหมานนะครับได้ตืมกันไปครับ ป่าแลนเป็นหมูแล้วพี่น้องเอ้ย เบื้องหลังนี่ที่เขานะครับหลังตัวหนา บอเข่าครับหลังนี่ ผมใส่ตำผดบ่อครับ หน้าผมสิมาใส่หม่องนี้นะครับ กบหน้าสิมาเล่นอยู่นี่มากกว่านะครับนี่ครับ เดี๋ยวหาเหยื่อลองมาใส่เบ็ดเบิ่งนะครับ แต่ละหลังก็ใส่ห่างกันแน่นะครับ ไก่กันแน่ห่างกันแน่นะครับ เบื้องหลังนี่สิเข่าบ่ครับ บ่เข่านะครับหลังนี้ ครับหลังสุดท้ายนะครับ ห้อยตีนกบหลายเลยครับ บ่แม่นห้อยตีนนกนะครับนี่ห้อยตีนกบ ปลายตีนสีแหลมๆนะครับ ลุ้นกันสิเขาบ่เขาครับ หลังสุดท้าย นี่มีห้อยตีนนะครับ อู้เข่าตัวหนึ่งนะครับ ห้อยตีนหลายนะครับแต่เข่าตัวเดียว นี่ครับ ครับก็ถือว่าหมานอยู่เลยครับ กบทงกบท่ามนะครับ ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินนะครับ ถึงมาใส่คำแต่ก็ยังได้อยู่นะครับ ก็ซอยเหลือพี่น้องเข้าไปนะครับ ยามเพิ่นตกทุกข์ได้ยากนะครับ ว้ายออกแม่ลูกพี่ ครับ กบตัวงามเลยครับ นี่นะครับ นี่ครับ มีหอดกระปูเขา ครับ ตัวนี้ก็ตัวงามแน่นะครับกบตัวนี้ กบหลายนะครับ ตอนนี้ผมก็ถือว่าผมหมานแห้งแล้วครับ มาลงไหม เนี่ยละพ่านโค ตัวนี้ใหญ่แนวออกยากนะครับ นี่ครับ ครับ ก็ถือว่าหมานนะครับใส่รอบสิ่งเดี๋ยวถ้าผมได้เหยื่อนะครับผมสิลองมาใส่เบ็ดกบนะครับถ้าได้เหยื่อนะครับ หาเหยื่อใส่เดือนใหญ่มาใส่นะครับ แต่ว่ากบหลายนะครับ ถือว่ากบหลายนะครับ วันนี้ครับตอนนี้ก็แดดออกแห้งนะครับก็ถือว่าพ่อได้อยู่ได้กินนะครับ หาอยู่หากินบ้านเฮา ปีนี้กบค่อนข้างหนาพอควรนะครับ แต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆนะครับ กบทามนะครับ ครับถ้าเบิ่งคลิปนี้เราก็ฝากกดไลค์นะครับไทยดีก็ฝากกดติดตาม หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือน สิบ่ได้พลาดคลิปของผมนะครับ ฝากน้ำแน่ด้วยครับ หาอยู่หากินทินราษี สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ